ร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คือว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้ร้องฟ้อนก่อนลำ มาลำสุพรรณี FC นำเขา ลงทางลูก มาเชียร์หลานสาว หอบฝัน มาลำมาลำ
แม่ ขออีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่ง
ให้แนนกดหนูทำไม่เป็น
เพลงเนี้ยครับอีกรอบหนึ่ง อันนี้นะครับอยู่ในงานวันคริสต์มาสนะครับ ที่พัทยาเขาตะโลนะครับ อยู่กับครอบครัวนะครับผม เป็นครั้งแรกนะครับที่มี่แบบ ร้องเพลง
อันนี้ซ้อมนะซ้อม
ของน้องอุ๋งอิงนะครับ
เพราะว่าวันอัดจริงคือวันที่ 24 มกราคมนะคะ ก็คงจะร้องแบบล็อกๆอ่ะ
สวัสดีครับพี่บุญสลิดนะครับ มาฟังเอมมี่ร้องเพลงน้องอุ๋งอิงครั้งแรกครับ <laughs> สุขสันต์วันคริสต์มาสครับ
ตา ดำๆก็วุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก
สวัสดีครับพี่แม็กไทยแลนด์นะครับ
ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจะทำเก็บบุญก่อสร้าง
เสียงมี่เป็นยังไงบ้างครับ <laughs>
อย่างนำเสียงใจที่มี ขอผ่อนความฝันเขาทำทุกงานในเส้นทางนี้ นักชุดเก็บผ้าเก็บหนี้ ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอดอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้ พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ พ่อยืนงงพ่อหัวหน้าวงเป็นรับวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาหมอลำพ่อห้องได้บ่
ใช่ครับพี่สุทัศน์เป็นครั้งแรกครับที่มีร้องเพลง นึก นึกยังไงไม่รู้ครับ
ต่อไป
ลุกขึ้นมาร้อง
พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยน้ำสา เพิ่นบ่ว่าเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำ FC มี FC นำเขา อันนี้ไลฟ์สดเหรอ โอ้ปรบมือให้เอมี่หน่อยได้ไหมคะ อันนี้คือเราปิดไม่ได้เปิดรายได้ใช่ไหม ซ้อมวันอัดจริงก็คือวันที่ 24 มกราคมนะคะ มาทำให้ตามสัญญา แต่ว่าวันนี้เราก็ร้องแบบสภาพแบบว่าเมาสปาร์ตี้นิดหน่อย
สวัสดีพี่หนุ่มทะเลนะครับ
พอแล้วคนเดียวสองขวดนะเนี่ย ไอ้กิฟต์อะ หอบเอาความฝัน มา จบอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้าบันดาล พากันเหมารถมา
อ๋อครับพี่ <laughs> หลับหมดแล้ว
ส่ง ไม่ได้พบพ่อ
ที่ พัทยาก็หนาวมากครับ
ผู้หัวหน้าวง ดีใจ พ่อยืนงงพ่อหัวหน้าวงก็รับวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามไอ้เนื้อกูไหนวะ พ่อห้องได้บ่ ต่อไป พ่อได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยน้ำสา เฮ้ยกดได้ไงวะเนี่ย
มาแล้ว มาแล้วครับแม่
แม่ตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำ
โอ้ศรีสะเกษศรีสะเกษหนาวกี่องศาครับ ที่พัทยาประมาณ 23องศาครับ
มี FC นำเขา ลงต่ำลงตาม หลานสาว
อ๋อ
หอบฝัน มาลัง
ตอนนี้ก็อยู่มางานคริสต์มาสที่บ้านป่าปานะครับ
First time in my life นะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะครับ
พอแล้วพอโอ๊ยพ่ออะไรอ่ะหันมาก่อนดิ
บรรยากาศครับ ฮะ
จะร้องสดอ่ะ หอบเอาความฝัน มา จบอยู่หลัง หาน เหมื ฟ้าบันดาล หากฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจที่คอย มองพ่อหัวหน้าวงเข้าวงหมอลำ
ว้าว
เขาว่ายังไงบ้างอะ
พี่บอกว่าเสียงดีครับ
ในคอมเมนต์อะพี่เขาบอกเมาแล้วก็หยุดไปนอนไปพี่ตั๊กใช่ปะ
พี่หนุ่มทะเลบอกสุดยอดครับมานี่มานี่
อ่ะตามแม่ร้องอ่ะตามแม่ร้อง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่พัทยานะครับผม
วันนี้เราอยู่ที่บ้านนะคะเป็น Merry Christmas
ร้องเพลงพุ่มพวงดวงจันทร์
อ่ะ Merry Christmas นะคะทุกคนค่ะ
Merry Christmas ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
มารีคริสต์มาสครั บ
หอบเอา
ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ รวยเงินรวยทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ
ความฝัน มาอยู่บนหลังหาน เหมือนฟ้าบันดาล
เสียงใสนะเนี่ยเสียงใสวันนี้เสียงใสมาก
หอบฝันเอาฟ้ามาส่ง ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่นะ
ซ้อมอย่าเอาซ้อม
วันที่ 24 มกราคมนะคะหนูเข้าห้องอัดเพลงนี้นะคะ
ครับ ข้างหลังก็จะเป็น
มองเห็นเมืองพัทยาเลยนะคะ
เมือง พัทยาครับเป็นเมืองพัทยา เช่นกันครับพี่ตำนานใจครับร่ำรวยเช่นกันครับ
ก็จะปีใหม่แล้วด้วยเนาะ เอมมี่ก็มีข่าวดีอะไรบอกพี่ๆหลายเรื่องมากแต่ว่าเราเอาไว้บอกกันใน
ใช่ครับ
ปีหน้า
ครับ
เนาะเพราะว่าตั้งแต่มาสักคิ้วโง่เฮงของแม่นกนะคะแม่นกขา เด็กๆก็วุ่นวายว้าวุ่นมากเลยนะคะตอนนี้มา นี่นะคะทุกคนคิ้วโง่เฮงนะคะนี่ต้องแม่นกเลยค่ะ
ครับ
ตั้งแต่แม่เปลี่ยนสีคิ้วให้แม่บอกว่าตอนแรกที่แม่สักอะคือมันก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่า แม่ให้มาเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลมันจะได้แบบว่าชีวิตมันจะได้ละมุนขึ้นผู้ใหญ่เมตตาเรามากขึ้นนะคะก็ปรากฏว่า
ใช่
แค่ทำอะ
โอ้โฮ
ก็ได้เรื่องเลยใช่ไหมแม่เพราะว่านี่เป็นพยานเลยนี่เป็นพยานเลยแบบเจเน็ตโทรมาจากเยอรมันเลยอ่ะก็
โอ้โฮ มีเรื่อง เออ ใช่ๆๆได้ยินจริงๆได้ยินจริงๆขอบคุณค่ะ
คิ้วโง่เฮงแม่นกนะคะสุดยอด
ติดตามกันนะคะ สวยสวยยังคิ้วมันไม่ลอก
ฮักนางเอกน้อยตามมาติดติด โอ้ยดูอะตอมมาสวัสดีคุณลุงคุณป้าหน่อยเร็ว
สวัสดีพี่แมวน่ารักนะครับ
โย โย
เนี่ยอะตอมยังทำของอยู่นะอยากมาเรียกหญิงละลินนะ
แม่กินด้วย แม่กินด้วย
อันนี้อะตอมทำพังเองนะเนี่ย
นี่นะคะทุกคนค่ะก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะคะจริงๆแล้วบ้านหลังนี้ก็คือต้อนรับพ่อโจ พี่
Gotta shake it.
นนท์
รอน้องรอ
แม่นุชนะคะ
รอกันมา
แต่ว่า
กี่วัน
แม่ก็เชิญมาหลายครั้งแล้วแต่ทุกคนไม่กล้าเพราะว่า
น้องเฝ้า เสิสัน
แน่นมาก เมื่อขันหมากมาถึงบ้าน ไว้ไปแล้วนะ
บ้านน้อยหลังนี้ของพวกเรานะคะ
ไม่เห็นพี่มา
ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนนะคะ
แต่งงา น รู้ไหมทางบ้านน้องเตรียมข้าวของ
อ้าว
รอไว้
นึกว่าไหว้ขันหมาก
ให้น้อง คอยขันหมากกี่วัน น้องเศร้าโศกสัน ทุกวันเข้าไม่
มีความสุขมากๆนะคะ
หนาว
ได้
Merry Christmas ครับ
ครับ ที่พัทยาประมาณ 23 องศาครับ
รอแก้ว ก็เลยพ่อพวง
ที่ พี่อยู่
หากรักน้องจริงจากใจ
หนาวไหมครับ
รีบเตรียมขันหมาก
ต่างจังหวัดต้องหนาวอยู่แล้วแหละหนูว่า
พี่มา
อะตอมหนาวไหม
อย่าให้น้อ
อะตอมหนาวไหม
งต้องกลายเป็นไม้ ขันหมาก แสนลำบากชาวเขาจะ นินทา
โอเค พี่ๆค่ะ
เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ
หากพี่รักจริงก็อย่า
คิดถึงพี่ๆทุกคนนะ เอมมี่เพชรบ้านแพงค่
ประวิง เว
ครับ
ะ
พี่มาแต่ง
สวัสดีครับโอ้
สวัสดี
ตาม
อุดรหนาวมาก
ค่ะ
สัญญา
รักษาสุขภาพด้วยนะครับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ
พี่จ๋า อย่าช้า
ห่มผ้าหนาๆนะครับ
น้องคอยระทมทุกใจ
ห่วงใยครับ